สืบสานวัฒนธรรมหมอลำเพลินจากทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ชิงที่ดีใจรังราแม่สาวผู้นากลับมานอนตากลม ในโชว์พ่อมาตากลมพวงแม่ตาเชยชมลอยลงวารี เสียอีโมโตกันจักหน่อยอาบน้ำสนุกใจกระโดดตีลังกา โอ้ยโป่งทุ่งเท่งขึ้นมาถูกไม่เกียรตินาตาเจ้ารบกวนเป็นว่าลำเจ้าโอยอย่าโกรธนึกอยากขอโทษโกรธแต่ไม่ชวนสุดแต่ละสายแม่คู่ควรพ่อคนใหญ่ห้อยหวันว่าสิเป็นอย่างไร
สัญญารอไม่ทำน้องบ้านทงสัญญารอไม่ทำน้องบ้านทงผลตกลงหน้าพงให้ไปบ้านทุ่งเย็นใจรถเต็มนี่ไม่พอได้ปานใดเดียวลงไปละนานึกเราเป็นผู้ของน้ำงามหลายเดอีสานเฮาเอ๋ยเป็นตะทองเดียวเพื่อนโยนตะเวลาคำคอยสาวน้อยเวยวันทุกสิ่งล้วนละทองทินแดนฟ้างามประการใจชายไม่กายยังดีมีปลาน้อยปลาใสในทางเลือดนี่อย่างละมาหล่นเกินหัวแต่แต่ออก อายและน้องบ้านฟ้าพระดอนตั้งสะอ่อนในใจชื่นใจเรื่องราทำนาบ้านนาเดินนาตรงใจก็สมตาบังก็บังก็ได้ขาแห้งถึงหนาแรงพักธรรมทัศน์โตหย่อนหัววนเวียนมาไผ่นาติดใจเก็บรักลงน้ำกลางให้ไปวิ่งไหลเป็นปืนที่เพียงบ้านก่อนเวพ่อแม่เอิญในลูกซอยไว้ไว้เอาไว้ไปในนาอยู่สวยบังเวยอยู่สวัสดิ์บังเวยเวย ครับ
ขอเสียงแดนเซอร์หน่อยแล้ว ขอก่อนหวานหวาน
เรียนเชิญคณะกรรมการเรียนเชิญคณะท่านเจ้าภาพนะครับเรียนเชิญท่าน นายก ทีมงานเจ้าภาพครับเรียนเชิญรับเวทีได้เลยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาวเขาสวนกวางครับผม พี่น้องจากไกลจากไกลครับแฟนๆจากหลายๆสถานที่ครับจากนี้ก็สิเป็นช่วงเวลาของทางคณะท่านเจ้าภาพครับผมเพราะฉะนั้น ขอเวลาพี่ขอเวลาน้องครับผมเนื่องในครับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับขอมีอีกส่วนหนึ่งครับผมให้กับทางคณะท่านเจ้าภาพนั้นก็คือรายการเชิญดวงวิญญาณครับผมวันนี้ครับได้รับเกียรติครับจากท่านผู้หลักผู้ใหญ่ครับท่านเจ้าภาพเนาะได้ให้กับทีมงานครับได้ลำเชิญดวงวิญญาณครับผมของคุณแม่สงัดครับผมอรัญศรีครับและก็เด็กชายเสนีอรัญศรีครับผมเพราะฉะนั้น
อาญะครับพี่น้องครับ บ้านหนอง
ขอเวลาพี่เวลาน้องน้ำเด้อครับ
บ้านยังก็ หนองแหวงเรือ
คณะท่านเจ้าภาพถ้าพร้อมแล้วก็เชิญเลย
บ้านหนองแหวงเรือครับ
ครับเรียนเชิญเลยครับ
เขาสวนกว้างครับพี่น้องครับอาญะครับ
ลูกๆช่วยยกบัลลังก์ให้หน่อยได้ไหมลูก ใครอยู่ใกล้ลูกเอิญเรียกกัน มายกบัลลังก์ให้หน่อยมา
อาญะอาญะอาญะ
ยกเลยลูกมา เดี๋ยวให้แม่เขาตั้งพระเขาพระนาม
เป็นไงป๋า โอเควะ
ครับผม
เรตติ้งมั้ยเนี่ย จิบจิบโอ้ย ป๋าบอกจิบจิบ
มาลูกมา ยกไปตามไปข้างบนจะดีกว่าไหม
พี่น้องหลายอีหลีครับพี่น้องครับนี่
เดี๋ยวจะให้เด็กเขาเอานี้มาให้ครับแป๊บหนึ่งมาเลยลูกมา
โอ้ ไปก่อนครับเช็คเรตติ้งหน้าเวทีครับบัดนี้
ป้าดคือยกเลยไหม เดี๋ยวขอเวลาพี่น้องสักบาทหนึ่งเด้อ
ป๋ามาพาเดินนี่นี่
เอาไว้ตรงไหนดีเอาไว้ตรงกลางเลยลูก
ไปดี
ขออนุญาตด้วยครับเด้อขออนุญาตครับผมคณะท่านเจ้าภาพเรียนเชิญเลยนะครับ เรียนเชิญเลยครับผมเอา
เจ้าภาพบ่ครับ
ชูสักหน่อยหนึ่ง ครับ อันนี้เป็นพิธีครับของเฮาเอิญ
ปิดแน่ บอยเขาปิดแน่
ดวงวิญญาณครับผมที่จากพวกเข้าไปครับโดยที่ไม่มีวันหวนกลับครับจะเหลือไว้แต่เพียงคุณงามความดีที่เฮาจดจำเพราะฉะนั้นคืนนี้ครับทีมงาน
คนหลายดีพี่น้องเอ้ย
สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอาไว้ข้างหน้า เอาไว้ข้างหน้าใช่ไหม
พี่น้องหลายพี่น้องหลาย
เอาพี่ออกมาเลย พี่ออกมาเลยครับพี่ออกมาเลย
พื้นที่กว้างขวางพี่น้องหลายๆครับ
เอาไว้ข้างหน้า ครับอันนี้จะเป็นผู้
พูดแล้วครับนั่งเลยมีอีกครับพี่น้องครับ
ครับผม ลำเชิญดวงวิญญาณครับก็คือแม่ติ๋ม
นั่งเลยมีอีก คนหลายครับ
เอาแม่ติ๋มแต่งเลยครับจัดแจงเลย เอาวางไว้เลยครับให้แม่ติ๋มบอกคนก็แน่เด้อเดี๋ยว เรียนเชิญครับผม
มาอีกแล้วคุณน้องมาอีกแล้ว
อันนี้ นางเอกคนสีนางล่ำอยู่นี่ครับผมคนสีนางเชิญล่ำอยู่นี่เนาะ คุณพ่อเขาแบบหาหมองนางตามอัธยาศัยครับ
นาทีหนึ่ง ที่ไหน
มื้อนี้ครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับที่ได้เดินทางมาเฉลิมฉลองครับผมในงานมหากุศลมื้อนี้ครับผมยังไงก็ครับผมขอให้ดวงวิญญาณทั้งสองดวงวิญญาณครับดวงวิญญาณของคุณแม่สงัดอรัญศรีดวงวิญญาณของเด็กชายเสนีอรัญศรีครับแม้ว่าจะอยู่กับภาคภูมิใดครับหากว่าดวงวิญญาณของทั้งสองท่านนี้มีทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์แม้ว่าดวงวิญญาณของท่านมีสุขก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้น
คนหลายครับ แต่พามันย่ายแหละพี่น้องเลย
ครับสำหรับมื้อนี้ญาติพี่น้องลูกหลานครับร่วมกันอนุโมทนาบุญส่งบุญส่งกุศลครับไปให้อยู่ดี ให้มีแต่ความสุขความเจริญครับเพราะฉะนั้น
เอาคลิปนี้ฝากไว้สักนี้ครับฝากกดติดตามกด
บัตรที่นี่
Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับอย่าลืมอย่าพลาดด้วยพี่น้องเด้อ
บ่ได้เอามาจังไหน ครับผม
ไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับ
อาจารย์นักดนตรีใครมีไฟแช็กครับ
มาอีกแล้วนะครับ
ใครเป็นคนที่มีไฟ
9วันเต็มๆนะครับ ออนทัวร์งานกรุงเทพครับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
<laughs> อาจารย์ใจเรียกเลย
ฝากพี่ฝากน้องโอ้
คนมีไฟครับผม
ยไปยังไปบ่เป็นเลยวะ ฝากพี่ฝากน้องครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ไลฟ์สดกลุ่มปิดสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้ออย่าลืมอย่าพลาดครับซื้อบัตรซื้อตั๋ว
ที่สิบหกคือดอกอาพี่ติ๋มได้แล้วครับเชิญ
ทักไปที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเลยครับพี่น้องครับคลิปนี้เอาฝากไว้สำหรับเนาะสวัสดีครับ
จุดเลยครับผมจุดธูปจุดเทียนไว้เลย
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆทางช่องซีบีท้ายคลิปครับมีคลิปดีๆครับนี่เลยครับคลิปดีๆที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผมโอเคครับสวัสดีครับ